ค่ะ อ่า ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับช้างป่าดงใหญ่นะคะ
อืม
ก็มีเหตุรถบรรทุกสิบล้อพ่วงเนี่ยชนช้างป่าดงใหญ่ในที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ได้รับบาดเจ็บขาหลังซ้ายบนทางหลวงหมายเลข สามสี่แปด ถนนสายบุรีรัมย์ตาพระยา บริเวณบ้านคลองหินตำบลลำนางรอง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ช้างเนี่ยกำลังเดินข้ามถนนแบบกระชั้นชิดเลย ประกอบกับจุดนั้นเนี่ยค่อนข้างมืด ที่บริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่เนี่ยก็ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่ติดตามช้างที่มีการบาดเจ็บแล้วนะคะ
อืม
โดยกรณีนี้นะคะทางด้านของตำรวจสภ.โนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ก็รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกสิบล้อพ่วงชนช้างป่าดงใหญ่บนถนนหลวงหมายเลข สามสี่แปด ถนนสายบุรีรัมย์ตาพระยานะคะ จากนั้นเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ ที่เกิดเหตุก็พบนะคะว่ามีรถบรรทุกสิบล้อพ่วงยี่ห้อมิตซูบิชิเนี่ยสภาพด้านหน้าเนี่ยรถได้รับความเสียหาย โดยมีนายลำพองฝ้ายขาวอายุ ห้าสิบ ปีเนี่ยเป็นคนขับ โดยคุณลำพองบอกนะคะว่าได้ขับรถบรรทุกไม้ยูคาเนี่ยกลับจากอำเภอพยุหะจังหวัดศรีสะเกษจะไปส่งที่แหลมฉบังจังหวัดชลบุรี
อืม
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะ ก็ได้มีช้างป่าเนี่ยเดินข้ามถนนในระยะกระชั้นชิด ประกอบกับบริเวณนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมืด ทำให้มองไม่เห็นนะคะ จึงพุ่งชนช้างเนี่ยจนรถพังเสียหาย แต่โชคดีนะคะ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ กรณีนี้นะคะ ทางด้านของนายสมส่วนรักษาหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ ก็ได้แจ้งให้นายสิทธิชัยเสรีส่งแสง ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เจ็ดได้ทราบแล้ว พร้อมจัดเจ้าหน้าที่ที่ติดตามช้างเนี่ยมีอาการบาดเจ็บขาหลังด้านซ้าย แล้วก็เดินได้ช้านะคะ จึงได้ประสานงานกับกับสัตวแพทย์เพื่อทำการรักษาต่อไปค่ะ
ค่ะ
อื ม
ก็ขอให้หายไว ๆ นะคะ ช้างป่าโดนรถสิบล้อเลยนะ
ค่ะ เนี่ยดูดูน้องเดินดิ
เออ อืม ค่ะ
ขาหลังน้องเจ็บอ่ะ
คือคือประเด็นคือ อย่างช้างป่ามันก็จะไม่ค่อยเชื่องเหมือนช้างเลี้ยงเนาะ คือสิ่งที่ยากที่สุด ก็คือเจ้าหน้าที่ที่จะไป
ใช่ค่ะ
เข้าไปถึงตัวเขาอะ แล้วก็ให้เขาไม่มาทำร้ายเจ้าหน้าที่อะ อันเนี้ยคือสำคัญที่สุดอะ ต้องใช้ความระมัดระวังมาก ๆ เลยนะคะ
อืม